สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านวิวาห์อุมาพรนี่เป็น อี พี ที่สิบห้านะคะ วันนี้นี่มาสอนจัดพานรดน้ำสั่งเป็นดอกไม้สดนะคะ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ วันนี้นี่ใช้ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะหนึ่งกรัม มัมขาวหนึ่งกรัมนะคะ ใบพุดหนึ่งกรัมนะคะ ดอกคัตเตอร์ครึ่งกรัมนะคะ แล้วก็พานหนึ่งคู่นะคะ มาโออิซิก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อน เริ่มแรกเราจะต้องแบ่งดอกไม้ทุกอย่างนะคะ อันนี้เราแบ่งก่อนนะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้สำหรับทำอีกหนึ่งพานนะคะ มากันต่อนะคะ พอดีเมื่อกี้ลูกค้ามารับชุดนะคะ อ่ะ เราก็ใบพุดเราก็แบ่งเหมือนกันนะคะ แบ่งให้เป็นอย่างละครึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ จัดดอกไม้จะได้รู้ว่าขาดเหลืออะไรนะคะ อ่า อย่างพวกดอกคัตเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่าดอกมัมนะคะ อันนี้เขาเรียกมัมนะคะ ถ้าเป็นพวกมัมแบบนี้เราสามารถนับต้นเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราแบ่งมันทีมันอาจจะไม่ตรงนะ ถ้านับต้นมันจะ เท่ากันพอดี โอเค อันนี้เราแบ่งอย่างละครึ่งก่อนนะคะ ทุกอย่างเราต้องแบ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำสองพานนะคะ เราจะได้กะดอกไม้ถูกนะคะ ว่าดอกไม้เอ่อเหลือ จำนวนเท่าไหร่นะคะ เราสองชนิดนะคะ วันนี้ จัดพานเป็นพานทรงกลมนะคะ เป็นพานรดน้ำสังให้มันให้มันติดกันนะคะ โอเอซิสหนึ่งก้อนเราผ่าให้มันเป็นสอง ผ่าให้มันเป็นสองสองสองชิ้นนะคะ คราวนี้เราก็ ตัดแล้วก็ริดใบมันออกนะคะ เอาให้เหลือแค่เฉพาะดอกอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็จิ้มไปตรงกลางก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ขอตัดแล้วทิ้งลงลงลังเลยนะคะ พอเราได้ขนาดดอกเอ่อขนาดพานแล้วเราก็ ตัดเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทรงพื้นฐานจะต้องเริ่มต้นจากยอดแล้วก็ด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสดหรือว่าแห้งขึ้นเหมือนกันนะคะ ทรงทรงเดียวกันนะคะ เราปิดใบออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่ใบเป็นใบ พุดแล้วนะคะ ขึ้นทรงเราจะขึ้นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาใช้โอเอซิสสองก้อนรวมกันพานรดน้ำสั่งมันจะเตี้ยนะคะ เราต้องตัดให้ มันไอ้นี่นิดหนึ่งแล้วเราก็เพิ่มเอ้ยเราก็จิ้มด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะเน้นดอกกุหลาบเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าซื้อมาแล้วดอกกุหลาบมันเยอะ อันนี้เราก็จิ้มไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ พอละอันนี้เป็นทรงพื้นฐานเลยนะคะสำหรับคนที่จัดดอกไม้นะ อืม แล้วเราก็เริ่ม ตรงโคนโฟมนะคะโคนนี้นะคะโคนโอเอซิสนะคะ อ่า แล้วเราก็เริ่มโคนตรงนี้นะคะ ให้เป็นทรงนี้นะคะอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราเริ่มจากโคนนะคะ ขอบมันนะคะเราเริ่มจากตรงขอบมันนะ ด้านนี้เราก็เริ่มจากขอบนะคะ อ่าเราก็ได้เป็นทรงนี้แล้วนะหรือราคาดอกไม้ทักมาได้นะคะเดี๋ยวนี้จะบอกให้นะคะ ต่อไปเราก็เริ่มจากมุมของโอเอซิสนะคะมุมของโอเอซิสที่เราเผื่อไว้นะคะ ให้ให้ให้ดอกไม้ออกมานอกพานไม่เกินโคนมันไม่เกินสองนิ้วนะคะช่วงโคนนะคะไม่เกินสองนิ้วนะคะ ช่วงโคนไม่เกินสองนิ้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจะได้เอาไปทำกันนะคะจะได้ไม่ต้องจ้างร้านอย่างเดียวนะคะ อ่า โอเอซิสกันนะคะ เริ่มจากมุมโอเอซิสนะ เราปิดใบให้หมดนะคะไม่เราไม่เอาใบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่ใบพุดที่เราเตรียมไว้นะคะ คราวนี้เราใส่ให้ครบทุกมุมก่อนนะคะเราให้ใส่ให้ครบทุกมุมก่อนนะ อ่า พอเวลาตัดตัดให้ทะแยงนิดหนึ่งนะคะมันจะได้ดูดน้ำได้เยอะๆนะคะ อ่า ปักเข้าไป ไม่เกินสองนิ้วนะคะ พอเราเริ่มมุมนั้นเสร็จนะคะเราก็เริ่มมุมของ อ่า มุมของ โอเอซิสตรงนี้ต่อนะคะ เริ่มจากมุมตรงนี้นะคะ เราเริ่มไปทีละมุมนะคะมันจะจัดง่ายนะคะ แต่ถ้าเราจิ้ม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 ไปแล้วมันจะ มันจะเหมือนเราจิ้มสเปะสปะนะคะ อ่า ถ้ากลีบไม่สวยเราเด็ดออกไปเลยนะคะไม่ต้องเสียดาย คราวนี้เราก็จิ้มตรงมุม มุมของโอเอซิสเลยนะคะ อ่าจิ้มมุมให้มันเป็นทรงกลมนะคะตอนนี้มันก็จะเริ่มเป็นทรงกลมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราเริ่มจากมุมมุมก่อนนะคะ คราวนี้เราก็มุมนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกมุมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาจิ้มตรงนี้นะคะ จิ้มส่วนที่เป็นหว่างกลางตรงนี้นะคะหนึ่งหนึ่งสองสามนะคะ ไล่จากตรงนี้นะคะหนึ่ง ไล่จากตรงนี้นะคะหนึ่งสองตรงนี้สามนะคะ เราก็มาจิ้ม อ่า เดี๋ยวนี้ขอใส่ยอดตรงยอดตรงนี้หน่อยนะคะ ใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นช่องที่มันเป็นสับหว่างตรงนี้นะคะ ช่องที่มันเป็นสับหว่างตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสับหว่างตรงนี้นะคะช่องสับหว่างตรงนี้นะคะ ช่องสับหว่างตรงนี้นะคะ ใบที่เราตัดนะคะ อย่างสมมติการนี้มันก้านสั้นนะคะเราจิ้มลงไปให้ไปเนื้อ เนื้อโอซิสเลยนะคะ ถ้าก้านยาวๆแบบนี้นะคะเราก็จิ้มไปด้านข้างนะคะให้ใบออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้ออกมาด้านข้างๆอ่าขานอกขอบพานนะไล่ไล่จากขอบขอบมาก่อนนะคะ ไล่จากขอบขอบไล่จากขอบขอบมาก่อนนะคะ เอาก้านยาวไล่ขอบมาก่อนนะคะ วิธีแช่โอเอซิสนะคะเราคราวนี้เราก็ได้ ใบไม้ครบรอบแล้วคราวนี้เราก็มาใส่ ใบไม้ส่วนที่เหลือนะคะ ใบไม้เราไม่ต้องใส่ให้มันสูงเยอะนะคะถ้าเป็นก้านสั้นๆเราก็จับให้มันจิ้มให้มันจมลงไปเลยนะคะ เราก็ได้ใส่ใบไม้เต็มเต็มทรงแล้วนะคะ ทรงนี้เป็นทรง basic ของรดน้ำสั่งเลยนะคะ เป็นทรง basic ที่ลูกค้าใช้กันก็เยอะเลยนะคะ เพื่อนๆรู้ เทคนิควิธีการซื้อดอกไม้ก็สามารถเอาไปจัดเองได้นะ เรารู้ว่าเราจะต้องซื้อดอกไม้กี่กรัมดอกไม้ชนิดอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามา ทำเองก็ได้ ตอนนี้ใบไม้ก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะคะ ครบแล้วนะสำหรับใบไม้ เราแบ่งใบไม้ไว้เท่าไหนก็ตัดให้จิ้มไปให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่อย่างอื่นต่ออีกนะถ้าเราใบไม้เราเอาไว้ดอกต่อไปจะเป็นมัมนะคะ ต่อไปเป็นมัมนะคะเป็นมัมสีขาวนะคะกับดอกคัตเตอร์นะคะ ดอกแบบนี้เขาเรียกดอกคัตเตอร์นะคะกำหนึ่งก็จะอยู่กำละหนึ่งร้อยบาทนะคะแบบนี้เขาเรียกมัมนะคะมัมก็จะจะกำละ กำละร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้มัมเราก็ ฉีกก้านออกได้เลยนะคะเราไม่ต้องไอ้นี่นะแต่เราพอเราฉีกเสร็จเราตัดตัดมันออกนิดหนึ่งนะคะให้มันเหลือแต่ รอยตัดนะมันจะได้ดูดน้ำนะคะ แล้วก็จิ้มสับวางตรงที่เอ่อให้ อันนี้เราจะเราจะจิ้มมัมให้เป็นกรุ๊ปนะคะ การจิ้มเป็นกรุ๊ปหมายถึงเป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นกลุ่มๆแต่เราจิ้มเองไม่ได้จิ้มไปทั้งช่อนะคะเขาเรียกจิ้มเป็นกรุ๊ปนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวดอกไม้เรามันจะช้ำนะคะ ใช้สองนิ้วนะคะ เพื่อนๆแชร์ไว้ให้เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวไว้จัดกันนะคะ พอดีที่ร้านพรุ่งนี้มีงานแต่งนะคะก็เลยจัดให้จัดให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเอาพานทรงกลมกุหลาบชมพูนะคะ อ่า แล้วนะคะ โอเค อ่าก็เหลืออันนี้เราก็ดูที่ เอ่อมันโล่งๆเลยนะคะ ว่าตรงไหนมันโล่งเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะดอกที่เหลือ โอเค นะคะ ต่อไปเป็นดอกคัตเตอร์นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา ดึงก้านของดอกคัตเตอร์กันนะคะคัตเตอร์ก็เราก็ดึงแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดึงให้ มันออกจากกิ่งแบบนี้นะ วิธีการจัดดอกไม้วิธีการซื้อดอกไม้ก็เหมือนดอกไม้แห้งเราจะใช้ขาวล้วนนะคะถ้าเป็นธีมงานสีฟ้านะคะแต่อันนี้เป็นธีมงานสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นธีมงานสีชมพูเราใช้กุหลาบได้เลยนะคะง่ายนิดนึง ถ้าดอกไม้มันมันสลดแล้วเอ่อมันดำแล้วเราปิดออกไปเลยนะคะเพราะว่ามันจะไม่ฟื้นถึงมันดูดน้ำมันก็จะไม่ฟื้นนะ ใส่โคนมันไปนะคะใส่โคนไปแบบนี้นะ อ่า เป็นไงคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์มามั่งนะคะ คอมเมนต์มาให้บ้างนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง อันสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะคะ ถ้าตามร้านสั่งทำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าสั่งร้านทำคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะ แต่ว่าถ้าเราทำเองได้ก็เซฟลงไปนะคะ คู่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ นี่ทำให้ลูกค้านะคะ อ่า ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งพานนะคะ เป็นไงคะ อ๋อ เข้าใจจ้าเจี๊ยว <laughs> นี่ใช้กล้องไอ้นี่ ใช้กล้องหน้าเลยไม่เห็นคอมเมนต์ เป็นไงคะ สวยไหม อืม อันนี้เป็นทรงเบสิกนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะใช้ทรงกระถางทรงกลมทรงรูปหัวใจนะคะ แต่ว่าวันนี้อันนี้มันเป็นทรงเบสิกเบสิกนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ นี่จะออกมาสอนในสิ่งที่นิรู้ อะไรที่นี่ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ นี่จะออกมาไลฟ์มาสอนเกี่ยวกับของที่เกี่ยวกับใช้ใช้กับ งานแต่งนะคะ ฝากกด ตาเอ้ยกดไลค์กดติดตามเพจร้านวิวาห์อุมาพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ